การที่คุณกล้าเข้าไปทักเขาอ่ะ คุณไม่ใช่ได้รับโอกาสจากเขานะผม แต่คุณกลับเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสไปให้เขาซะเองนะผมคิดภาพตามผมนะ ผู้หญิงบนโลกใบนี้ทุกคนทุกคนเนี่ยล้วนต้องการที่จะมีความสวยงาม และการที่เขามีความสวยงามคืออะไรเขาต้องการเพิ่มเสน่ห์ของตัวเองถูกไหมคือเอาง่ายๆมันจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่ไม่อยากโดนทักนะผม ผู้หญิงที่โสดนะผมเขาคาดหวังกับอย่างนี้กับผู้ชายทั้งโลกเลยว่า เอ้ย ฉันอยากมีผู้ชายคนนึงหรือใครก็ได้มาทักฉันอะเอออะไรเงี้ย แต่ว่ากลับไม่มีใครเลย เพราะว่าเขาเหล่านั้นอ่ะไม่กล้ามาทักเลยเว้ย เออ แต่ถ้าคุณกล้าไปทักคุณไม่ต้องไปคิดในมุมร้ายเลยว่าเขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่า เพราะว่ามันมีโอกาสสูงอยู่แล้วที่เขาจะตอบรับเรานะผม ถึงเขาจะปฏิเสธเราก็ไม่เป็นไรนี่ เพราะว่าเราใช้กฎของการกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะได้แล้วก็กล้าที่จะหน้าแตกนะผมกล้าที่จะอาย กล้าที่จะหน้าแตกฝูงชนเลยว่าเอ้ยเฮียนี่แม่งโดนสาวปฏิเสธว่ะแต่ถ้าคุณทำงี้ไปเรื่อยๆ ไปในสถานที่ต่างๆ หรือหาโอกาสต่างๆ สักวันหนึ่งคุณจะได้แน่นอนนะผม คุณจะประสบความสำเร็จ